สวัสดีครับ วันนี้ผมเดี่ยวเชียงใหม่นะครับ มีเจ้า Toyota Mighty X ปี 2535 นะครับ มานำเสนอนะครับ มาเริ่มจากภายในนะครับคันนี้ ประตูข้างขวาสวยนะครับ เบาะมีตำหนินะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับผม คอนโซลดีนะครับ เบาะ แยกพับได้นะครับ เบาะเป็นพับแบบนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ 329,700 โล นะครับผม ระบบแอร์มีนะครับแต่ต้องไปไล่ดูนะครับ ดูรอบๆตัวรถกันนะครับสีสัน รอบๆตัวรถสีสันประมาณ 79.99% นะครับ ฟิล์มดำ นะครับ ล้อกระทะยางดีนะครับ ระบบไฟติดครบ นะครับ ทะเบียน 17 ธันวาคม 67 นะครับ ได้มาใหม่ๆเลยนะครับวันนี้ตามสภาพเลยวันนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับผม ไลเนอร์มีนะครับ สีเขียวสวยใสนะครับ พร้อมลุยงานนะครับ นี่นะครับไลเนอร์มีกระบะดีนะครับ กระบะสวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ ล่างดีนะครับ สีสวยนะครับผมเสร็จ ดูเครื่องกันนะครับ นะครับเครื่องใสๆนะครับ ไม่พ่นไม่อายนะครับผม เหตุนี้นะครับ ทางหน้าตัวเลขชัดเจนนะครับ ระบบน้ำหมุนวนดี นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 0891818808 นะครับ ผมอยู่ตำบลหนองแยงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คันนี้เปิดขายที่ราคา 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทนะครับ พร้อมลุยงานได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับผม 0891818808 หรือ add ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ นะครับผม เดี่ยวเชียงใหม่ครับ ขายจริงส่งจริงนะครับผม อันนี้ขายตามสภาพเลยนะครับ ระบบแอร์ต้องไปไล่กันดูอีกทีนะครับ คอมมีนะครับ ระบบคอมแอร์ทำงานนะครับ นะครับ แต่ไม่ได้ใส่สายพานมานะครับ โอเคนะครับ 69,000 บาท ขอบคุณครับ